สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีนะครับในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปชมคลิปที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความบันเลยกับบทเรียนที่ต้องจําไปจนตายของคนเหล่านี้กันนะฮะลองไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้โยนก้อนหินลงในน้ําโชว์เพื่อนกะว่าจะให้มันเป็นเด้ง2เด้ง3เด้งสักหน่อย เอิญว่าเล่นไปแล้วไม่มัดแต่พเผอิญนนะครับจังหวะกระโดดอของหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยพลาดไปสักหน่อยกระเป๋าน่าจะหนักไปแน่เลยเปียกสิฮะง,งานนี้และถ้าใครเพิ่งหัดเล่นกอล์ฟใหม่ๆนะครับแล้วเกิดอารมณ์แบบนี้แล้วก็ก็จะได้เสียไม้กอล์ฟไปฟรีๆเลยฮะ คนนี้ซื้อแปปซี่มากะว่าจะมาทดลองใส่เมนทอสเข้าไปสักหน่อยก็ให้ทุกคนแกะเมนทอสออกมาแล้วก็เปิดฟ้าขวดค่อยๆเปิดนะเดี๋ยวมันจะพุ่งใส่ตาเาเปิดเสร็จแล้วใช่ไหม เอาเมนทอดยัดเข้าไปเลยงานนี้จะเป็นยังไงเราดูพืดเต็มหน้าคุณยายเลยฮะนมสั่งเค้กไปเซอร์ไพรส์แฟนกะว่าจะใส่รถสปอร์ตไปสักหน่อยก็เลยบอกพนักงานยกค่อยๆยกนะปึ๊ดปุ๊ดปุ๊ดโอ้โหจบแล้วเอเชิญครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับ าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยประตูกระจกแตกได้ไงเนี่ยเฮ้ยสวยแล้วตูเจ้านายด่าตูตายแน่เลยงานนี้มันแตกได้ไงวะเฮ้ยเมื่อคุณไปเที่ยวกับแฟนแล้วแฟนดันมางเอินอยากถ่ายรูปท่าพิสดารพิสดารก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อได้ภาพที่สวยงามสมจริงสักหน่อยแต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม เสียงหัวล้อน <Wha> ี <Luis> ้ย <diction aries in Portuguese> so ่างจี้อ่ะไปฟังอีกรอบเดีเมื่อคุณอยากจะเล่นอะไรที่มันผ่าดผลอยู่หลังบ้านคุณแล้วแล้วก็คุณต้องคำนึงเชือกเส้นนี้ให้ดีๆสักหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นอย่างในคลิปนี้ก็เป็นได้เด ร้องเพลงให้พอเนี่ยต้องใส่อารมณ์ไปในเพลงให้สุดนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องดูดีๆด,ด้วยนะครับเพราะบางจังหวัดเนี่ยอาจจะมีอะไรไหลลงไปในคอคุณก็เป็นได้เมื่อเพื่อนของคุณโยให้เล่นโบอลิ่งเป็นครั้งแรกและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ นี่ลูกไวกว่าเพื่อนเลยมันจะเป็นไปได้ไงเนี่ยเตะอัดกรรมการทั้งสองครั้งเลยเนยีแม่สงสารแต่กรรมการนี่แหละคงต้องหลับยาวเลยงานนี้เมื่อคุณจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วจัดกระเป๋าเต็มที่ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยหมดแล้วแต่ดันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะสิครับคุณผู้ชมจะเป็นยังไงละ่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าจบข่าว เมื่อคุณคิดว่าตัวเองเอาอยู่แต่บางครั้งจริงๆแล้วมันก็เอาไม่อยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ผมพยายามมองขวดที่เขย่าอยู่จริงๆนะครับแต่ดูหน้าเจ๊แกสิาทางจะโมโหคนดูมากเลยนะนะั่นอะ เคยไหมครับเวลาไปห้างแล้วอยากจะลองของดูก่อนนะว่ามันใช้ดีหรือเปล่าเออแต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ตัวใครตัวมันละกันนะพ่อหนุ่มเอ,อ้ยวันนี้มันบันไหลวะม่วงฉหายเลย คุณไม่มีที่เปิดขวดและนี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนในคลิปนี้คิดได้เป็นอันดับแรกฮะเวลาเราตั้งใจทำอาหารอะไรบางอย่างนะครับเราใส่ใจลงไปเพื่อให้ความอร่อยมันเกิดขึ้นใช่ไหม <Go. S 1> แต่ดันเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นใครก็บอกเลยว่ามันจุกอะ่ะจุกมาก go คุณเห็นกระป๋องอะไรสักอย่างตกอยู่ข้างทางริมถน,นนเนี่ยอย่าคิดจะหาทําแบบนี้เชียวนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนพ่อหนุ่มคนในคลิปนี้ก็เป็นได้ชายหนุ่มคนนี้กะว่าจะโยนขวดโชว์เมียสักหน่อยก็เลยให้เมียเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอไว้เพื่อบันทึกความสามารถของผัวแต่ไปๆมาๆไม่เป็นเช่นนั้นฮะลองดูแล้วกัน สาวสวยคนนี้นะครับกำลังไลฟ์สดแต่งหน้าอยู่แต่โจนะครับไม่รู้เป็นยังไงบ้านของเธอเนี่ยสั่นสะเพืือนไปทั้งหลังเลยทีเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่เธอไลฟ์สดอยู่นั้นเกิดเหตุการณแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทาลิฟติกอยู่กลายเป็นโจเกอร์เลยงานนี้วันหยุดก็อยากจะไปตกปลาเอาปลาขึ้นมานั่งย่างแต่ด้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลับบ้านดีกว่า Five <laughs> here, Balatelli Aguero. ชายหนุ่มคนนี้ซื้อจานมาใหม่กะว่าจะทดสอบจานดูสักหน่อยว่ามันแตกง่ายหรือเปล่างานนี้ไม่แตกแค่จานนะเดะถ้าคุณคิดจะแกล้งเพื่อนงานนี้ฟ้าดินมีตาฮะ อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณพยายามยกของในสภาพอากาศที่มีลมแรงจัดจะเป็นยังไงเมื่อคุณขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไม่คุ้นเคยเป็นครั้งแรก ก็ร um ู้อยู่ว่ามันลื่นแต่ก็คงต้องขอลองดูบ้างเมื่อคุณไม่ชินกับการตีลังกากับหลังก็จะเป็นอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละสาวคนนี้ซื้อที่มาร์กหน้ามาจากอินเทอร์เน็ต ว่าจะลองทำดูสักหน่อยเป็นครั้งแรกและเชื่อไหมครับว่าเธอใช้เวลาในการมาร์กหน้าตัวนี้เนี่ยสชั่วโมงเลยทีเดียวและใช้เวลาในการแก่อีก2ชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทรมาน <wanna> มากจริงๆ oh, พ่อบ้านคนนี้เข้าครัวเป็นครั้งแรกกะว่าจะโชว์พี่กทหารกลับได้ให้เมียดูสักหน่อย <c oughs> อ่าอ่าอ่าครับ <c oughs> ก็อย่างที่เห็นหนุ <c oughs> ่มห้าวโชว์เปลี่ยนเลนจักรยานงานนี้มีเขิน <c oughs> ชนกันพอดีพอดีเหมือนกับนัดกันมายัางไงอย่างนั้น สาวคนนี้เพิ่งมารกหน้าเป็นครั้งแรกและดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับหน้าของเธอสิครับคุณผู้ชมเธอลอกที่มารกหน้าออกและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคิ้วของเธอนั้นหายไปหมดเลยพ่อครัวโชว์ทำอาหารต่อหน้าลูกค้าเกือบดีแล้วแหละแต่พลาดไปนิดเดียว เปิดขวดวายโดยที่ไม่ใช้ที่เปิดนั้นก็ให้เรานะครับใช้น็อตขันลงไปแต่ที่เจ็บใจที่สุดเลยก็คือนั่น,นแหละไม่ได้กินเลยถ้าคุณอยากจะเป็นช่งชางฉาบฝ้ามืออาชีพเนี่ยคุณต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับ และทั้งหมดนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ